นายไพรัตน์ วัฒนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับ ชลประทานสระบุรี และก็จะเป็นประเด็นที่สามจะเป็นเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์และการฟื้นฟูในวันนี้ครับ สำหรับลำดับในการสรุปสถานการณ์
ผมคงไม่เก่งเท่าเท่าเท่า professional ของท่านหรอกนะแต่เพียงแต่ผมก็จะถามหลักของผมมาคือคุณภาพของใจส่วนราชการต่างๆในส่วนในถามลึกเกินไปเนี่ยต้องกราบขออภัยจริงไม่ได้มีเจตนามามามาทำอะไรพิเศษแล้วจับผิดหรือไม่ใช่เลยมาฟังแล้วก็
หลักๆของจังหวัดสระบุรีคือสีน้ำเงินก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เออมันเออแม่น้ำ
แล้วง่ายๆเวลาผมผมผมมามาดูน้ำท่วมของจังหวัด เนี่ย เราเคยเจอในช่วงช่วงไม่กี่ปีมานี้ที่เรา
แล้วหลังจากนั้น ส่วนของผมจะ
ในนามของพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรี ต่างรู้สึกสำนึก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพันสองร้อยยี่สิบเก้าครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร มีความเสียหายด้านพืชผลการเกษตรจำนวน สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก ไร่ และด้านประมงจำนวน สี่ ไร่เครื่องอุปโภคบริโภค มามอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัย ในพื้นที่
สามารถผ่านช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูฝนที่ผ่านมา ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ทรงรับสั่งมิให้ประมาท
ไปสู่ประชาชนด้วยนะครับที่จะกล่าวเมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้ว่าจะนำไปมอบกับท่านอำเภอเพื่อจะไปให้ประชาชนรับทราบด้วย ครับไม่ใช่เราทราบเฉพาะ ข้าราชการอย่างเดียวต้องให้ประชาชนทราบถึงความ
ด้านหนูอยู่ข้างหลังนะ ไม่เป็นไรพี่ถ่ายไว้
บุรีครับ ผมนายพลวัฒน์เชนชัยมงคลปลัดจังหวัดสระบุรีครับ
นกนกเอามาฝากมาให้นะครับ ฝากมาให้ เรียนถึงขนาดแล้วลูกปสอง นะ
อยู่นี่อยู่นี่นะ
ปสองแล้ว ปสองขึ้นจากอะไรล่ะ มอบให้นะ ไม่ได้มากมายแต่ว่าก็ให้กำลังใจ รู้ว่าในหลวงที่พวกเราทุกคน บ้านท่วมเยอะไหมเลย อยู่ตรงนี้เหมือนกันที่พวกเรานี่อยู่ตรงนี้กันหมดเลย ไปไกลไหมเดินไปไกลไหม
ต้อง ต้องเอาเรือข้ามไป
โอ้ต้องลงเรือข้ามไป แล้ว ที่ในหลวงพระราชทานใจมาให้นะคุณแดงนะ ของเรา ถือนี่ อ่า เออ ยายก็ทานนมได้นะ มีฟันเปล่าเนี่ย ไม่มีนะ ไว้ อายุเท่าไหร่แล้ว ทานอะไรต่ออะไรได้ไหม ได้นะนอนหลับไหม อ่า
คือคือ ล้นเหรอ
ครับผม น้ำท่วมอะครับ
แล้วแล้วแม่แม่น้ำอยู่ไหนอ่ะ
แม่น้ำอยู่เลยจากนู้นเลยไปครับ ตรงไปอะครับ
เยอะไหม
เนี่ย
ครับ
นี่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 
ครับลอยน้ำอยู่ครับ
นายก คราบน้ำเนี่ยมันโอ้โห
ครับ
โอ้โหมาตรงนี้เลยเนี่ย นี่นี่นี่ จากตรงนี้นะ โอ้โหนี่ลงไปเยอะแล้วนี่ โอ้โห
ด้านนู้นต่ำกว่าด้วย
ฮะ
ด้านนู้นต่ำกว่า
ครับด้านนู้นลึกครับ
ใช่ใช่มันลงไปลงไปเลยอ่ะลึกลงไปตรงนั้นเลย อืม นี่แหละนะ เดินลงอยู่แล้ว
ครับเป็นเป็นคล้ายๆเป็นทางลงตลิ่ง
คือเป็นเป็นทางลงของเขา
ลงตลิ่ง
ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คูไม่ใช่คลองอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นถนนเป็นถนนครับท่าน
เป็นถนน